หลังคลอดผมร่วงหนักมาก เชื่อเลยว่าปัญหาเนี้ยแม่ทุกคนต้องประสบพบเจอนะคะ ส่วนตัวอินอะช่วง 2-3 เดือนแรกอะนะก็ร่วงแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะร่วงแบบพอรับได้นะคะ แต่พอเดือนที่ 4 เท่านั้นนะคะ ก็คือแบบร่วงกระจุยกระจายร่วงหนักมากนะคะ เช้ากลางวันเย็นคือได้มาเป็นกำๆอะทุกรอบนะคะ จนแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วต้องขอตัวช่วยด่วนๆนะคะ ก็เลยไปได้สิ่งนี้มาค่ะ Regro for Lady นะคะอะแล้วถ้ามีแชมพูแล้วก็จะขาดตัว Regro Conditioner ไปได้อย่างไรนะคะ เขาต้องมาคู่กันแบบนี้นะคะ ถึงจะสมศักดิ์ศรีที่จะมาช่วยกอบกู้ผมร่วงของแม่หลังคลอดอย่างเรา และอยากให้ดูนะคะ ผมตอนนี้นะคะ ดูลูกผมขึ้นเยอะมาก ดกมากทุกคนตรงเนี้ยดูเห็นไหมอ่ะดูนี่เป็นไงใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้ใช้ได้นะคะ อ่อนโยนมากๆนะคะ คุณหมอโรงพยาบาลชั้นนำต่างๆ ก็คือแนะนำเลือกใช้กันเยอะมาก หลักๆเลยเนี่ยคือเขาจะมีมอยเจอไรเซอร์จากธรรมชาติที่จะช่วยลดผมร่วงผมบาง แล้วก็ช่วยให้ผมยาวเร็วขึ้นด้วยและอีกอย่างที่ชอบคือรู้สึกว่าผมมันนุ่มขึ้น ดูสุขภาพดีขึ้นด้วย กลิ่นก็คือดีนะคะ หอมอ่อนๆ สดชื่น พูดมาขนาดนี้แล้วแม่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาผมร่วงหลังคลอดนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ อยากให้ไปลองใช้ดูก่อนนะคะ Regro คู่นี้นะคะ นี่ใช้ดีราคาดี ไม่มีอะไรต้องคิดเยอะค่ะ เดี๋ยวแม่ปักตะกร้าไว้ให้นี่ ใครสนใจก็กดตะกร้าได้เลยนะ